อ่ะเวลาข้าวกันเนี่ย ลุกขึ้นไอ้มอม นั่งให้ดี จัดลูกกระบอกนั่งรอกันเป็นแถว นั่งให้ดีแดก กูหมั่นไส้ไอ้ไอ้นี่ยังเลย หมั่นไส้อันนี้เอาไปก่อนทักไป เอาเอาไปหนีหนีก็ไป เดี๋ยวเขาจะนั่นเอา เอาถัง นี่ เอา นี่มันร้อนไง โอ้มันร้อนไง มันร้อนอะ อะไรนี่เอานี่ แท็กเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวปั้วนะ ไหนงอมอ่ะนั่งลงดีๆนั่งเฉยๆ เอางี้ นั่งลง ข้างขวา ข้างขวาเอาเอาขวาก่อนมาเอาข้างนี้ข้างขวา ข้างซ้าย อ่าดีมากครับ แล้วก็หมอบลงด้วยหมอบลง ดีมากเอาลุกขึ้นมา นั่งให้สวย ข้างขวาอีกทีก่อนข้างซ้ายอีกทีหนึ่งเอาหมอบลงเอาลุกขึ้น ข้างขวาข้างซ้ายเอาหมอบลง <laughs> ลุกขึ้น <laughs> โอ้ยให้มันเลย <laughs> เอาเลย โอ้ เดี๋ยว กล้องเห็นหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวเดี๋ยวสิไอ้แดกเดี๋ยว โอ้ยตายแล้วน้องไอ้แดกมายอมแล้วไอ้แดกสะกิดใจแล้วเอา เอาเอาเอา เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูไม่ได้กินนะสิ เออ เออ เออนั่งลง ข้างขวา ข้างซ้ายอ่าโอเคนั่งอีกทีนั่งให้สวย ข้างขวาอีกทีนึงข้างขวา เอาหิวจัดเลยท่านะ หิวจัดหิวเข้าไปมันร้อนไงแดก ตามมีตามเกิดเลี้ยงกันไป นานแล้วไม่ได้ทำคลิปกินข้าวไงวันนี้ก็มืด ดึกหน่อยงานยุ่งก็ธรรมดานะ อ่ะ ใครเสริมไหมใครเสริมหรือเปล่า คลิปลุงก็มีแต่อย่างนี้ครับ FC ทำมาเกือบสามปีนะ คนชอบก็เห็นครับผม คนไม่ชอบก็ไม่เห็นฮะไม่มีอะไรซับซ้อนมาก ตรงๆครับ เดี๋ยวเสริมหน่อยนะ ข้างขวาก่อนเดี๋ยวเสริม ข้างขวาอยู่ไหน ข้างขวา เต็มใจหน่อยข้างซ้ายอ่ะ เออ ยังยังคอยคอย คอย เอาข้างขวา ข้างซ้าย เต็มใจหน่อย เอา เต็มใจหน่อย เสริมไหมล่ะเสริมไหม ก่อนเสริมอ่ะเอา เสริมก็ต้องหวัดดีเอาข้างซ้ายด้วย เอาขวาก็เอาเอาเสริมก็ต้องหวัดดีไง ไม่ได้ เสริมก็ต้องหวัดดีกัน เอาเสริมไหมไม่มีเสริมแล้วนะ ผมเสียใจด้วยนะไม่โอเจนะจ๊ะหมดแล้วจ้ะ หมดแล้วโอเคครับคลิปนี้ขอบคุณมากครับซีสวัสดีครับ คลิปลุงก็มีแต่อย่างนี้นะผิดพลาดกราบขออภัยครับผมสวัสดีครับ เจอกันน้องมอมครับ